เปรมประชากรนะคะ ก็สามารถเดินเข้าไปที่บริเวณด้านหลังอาคารนิทรรศการได้เลยค่ะ
มีพี่ไกด์ผู้ใจดีนะ คอยบรรยายให้เราครับ รอบละประมาณ30
ขอพรนะคะเนื่องในปีมะเสงค่ะเราเตรียมเป็นไหว้พระขอพรศาลเจ้าแม่ทับทิมเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนกันเลยทีเดียวนะคะ ขอได้ทุกเรื่องเลยค่ะพบไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องๆนักเรียน
ความรัก
กินอะไรอยู่คะ
กิมอี
เซ็งเซมอีคนที่ทำอะไรคะ โอ้โห ยิ้ม ยิ้มไม่ตอบเลยเหรอคะ ยิ้มไม่พูดไม่
ได้ยิ้มปิด
<laughs> ยิ้มไม่ได้เหรอ ยิ้มปิดเหรอ
สำหรับ แขกท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ
มีไม้เซลฟี่มาไม่ได้ใช้นะ ถอยมาใหม่เลยอ่ะ ดูนะว่าชีวิตจะเป็นยังไง โอ้ โปรอะไรเนี่ย100 กว่าบาทเลยลงทุนหน่อยนึง ถ่ายงานไม่ได้ ซื้อเลย มันมีรีโมทด้วยไงเลยแบบว่าจะลองหน่อย100 กว่าบาทอ่ะ มัน flash sale อ่ะ
ถ่ายอะไร จะเล่าอะไร ไม่ฟัง
อ่ะเล่ามา
ฟังแต่ คุณอารมณ์ผมเป็นพี่น้องกับคุณนะบอกเป็นพี่น้องยังไง
เฮ้
ไม่เอาอะไรมาอีกแล้ว มาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาอ่าน ที่บันทึก ที่อันน้องบันทึกเอาไว้อะว่า นายทองเปลว ก่อเจริญนางนี้นามสกุลอะไรเขาบอกไม่รู้เป็นพี่สาว เขาก็บอกว่า แม่เขาส่ง ป้าเราเนี่ยกับป้าเนี่ยลงเรือมากรุงเทพเพราะเจีน
แม่ แม่ น่ารักด้วย
ปวดท้องเที่ยวเนี่ย
เดี๋ยวของในกระเป๋าหล่น
สำหรับทุกท่านที่ยืนอยู่หน้าลานป้ายเปรมประชาวนารักษ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีการแสดงด้านหน้าป้ายด้วยนะครับยังไงขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงช่วงกลางสักนิดหนึ่งนะครับให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับรบกวนทุกท่านด้วยครับ
เฮ้ เย้
วันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆสื่อมวลชนเป็นอย่างดีเลยนะคะ มากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะคะคุณอาร์ต
ครับผมต้องขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านมากๆนะครับ
เปรมประชาวนารักษ์กันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่มาร่วมเปิดงานในครั้งนี้และ
ในหัวใจ